สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้โมจะพาทุกคนมาย่างขึ้นถ้ำนาคาค่ะหม้องนี้โมเชื่อว่าทุกคนต้องเคยได้ยินชื่อแล้วก็อยากมา เพราะว่าตรงเนี้ยเขามีหินที่รูปทรงคล้ายกับพญานาคตามความเชื่อของชาวบ้านเนาะ นักท่องเที่ยวก็พากันมากราบมาไหว้มาขอพร อย่างโมก็มาขอพร เพราะว่าหลายคนมาขอไป กลับไปก็สมหวัง ต้องกลับมาใหม่ ถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันค่ะ มื้อนี้เราจะขึ้นถ้ำกันโมขึ้นตอน 10 โมงเด้อค่ะ ไกด์บอกว่ามันจะต้องใช้เวลาขึ้นลงประมาณ5 ชั่วโมง ขึ้น 10 โมงก็น่าจะได้ลงประมาณช่วงบ่าย 3เนาะ
อันนี้1,000 เมตรนะคะ ครึ่งทางแล้วนะคะ เราจะไปต่อนะคะ ทางก็อย่างที่เห็นเลยค่ะทุกคน สุดยอด สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้โมอยู่ที่บึงกาฬหรือว่าบึงโขงหลงบึงกาฬหรือว่าถ้ำนาคานะคะมื้อนี้เฮามายังถ้ำมากับเพื่อนๆแล้วก็แม่โมมานำ เดี๋ยวมื้อนี้โมจะมารีวิวกันเดินขึ้นถ้ำนาคานะคะ แล้วก็มาดูว่าเราต้องแวะจุดไหนบ้างอะไรเงี้ย เป็นการมาครั้งแรกนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็ย่างมาประมาณ 800อ๋ออีก 800 เมตรจะฮอดแล้วค่ะ คือป่าโม่ก็มาแต่ว่าป่าโม่เป็นลมแล้ว ซึ่งทางกะค่อนข้างจะลำบากนิดนึงค่ะ เป็นช่วงๆ แต่ว่าก็ถือว่าโอเคอยู่ถ้าแม่โม่มาได้อะทางถือว่าบ่ได้ขนาดนั้น <laughs> โอ้โห เดี๋ยวเบิงทุกคนไปเลยจ้า อุ้ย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 สังเกตว่าคนที่เดินลงมาเขาจะบอกกับเราว่า นี่แค่เริ่มต้นแล้วก็บอกว่าขึ้นไปแล้วจะหายเหนื่อยนะคะ เราก็กำลังเดินขึ้นแล้วก็เหนื่อยแล้วแหละ แต่มาดูว่าขึ้นไปแล้วจะหายเหนื่อยจริงๆไหม จะหายเหนื่อยเพราะอะไรนะ ไป อันนี้จะเป็นบันไดช่วงที่2นะคะ ทุกคน เราเดินมาปกติเรารู้สึกว่าไม่เหนื่อย แต่ว่าเรามาเหนื่อยตอนที่เราเดินขึ้นบันไดนะคะ ซึ่งช่วงแรกเราผ่านมาแล้ว เรารู้สึกว่าเหนื่อยมาก แล้วก็จะเป็นบันไดช่วงที่2ซึ่งชันมาก บ๊ายบาย
ซึ่งบันไดเนี่ยตอนโมไป คนที่อยู่นั่นเขาบอกว่าบันไดเพิ่งมีได้10 มื้อ แล้วคิดเบิ่งทุกคนก่อนหน้าเนี่ยคนที่เขามาเขาต้องย่างโดยที่บ่มีบันไดอะคือแบบที่สุดอะ
อันนี้จะเป็นทางเก่า ซึ่งจะชันมากๆ ที่ปีนขึ้นไปนะคะ แล้วก็ตรงที่โมยืนอยู่จะเป็นทางใหม่นะคะ ก็ดูจะเดินง่ายกว่าเนาะทุกคนตรงนี้แบบงามมากๆเลยอ่ะ มาเดี๋ยวพามาดู เป็นอย่างนี้เลยนะคะ ที่โมยืนอยู่ตรงนี้นะ นี่ เนี่ยขึ้นมาแบบนี้เลยอ่ะน้อยๆทางน้อยๆแบบนี้เลยอ่ะ
ยอมรับเลยว่าเมื่อยอีหลีปวดขาเพราะว่าทางชันมากๆ แต่ว่าก็ด้วยบรรยากาศรอบๆ คนที่ย่างลงมาบ่ขาดสายก็ช่วยให้เราลืมความเมื่อยนั้นไปได้ค่ะ
ตรงเนี้ยเป็นอีกจุดหนึ่งที่บันไดชันเขาจะเอิ้นว่าบันไดสีแดงเดี๋ยวเขาจะไปพิสูจน์ความชันกัน ทั้งสวยทั้งสูงนะคะ แล้วก็บันไดตรงนี้ก็คือเดินได้ทีละคนเท่านั้นนะคะทุกคน
ถึงทางจะชันขนาดใดเราก็สู้ค่ะทุกคน เพราะว่าเราอยากขึ้นไปให้ฮอด
อีกไกลไหมคะข้างบน
โอ้โห นี่ยังไม่ถึงไหนเลยนะคะ นี่คือทางเริ่มต้น ยังไม่ถึงไหนเลยนะคะ ยังไม่ถึงไหนเลยนะคะ มันจะเหนื่อยแค่ช่วงนี้แหละ
บันได
หลังแล้วค่ะ
ช่วงนี้เดินง่ายมากเลยนะคะ แล้วก็อากาศเย็นด้วย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นจุดที่ต้องรอขึ้นอ๋อตรงนี้น่าจะเป็นไฮไลท์เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะว่าตรงนี้เป็นหัวแรกนะคะทุกคนเดี๋ยวโมพาเข้าไปดูใกล้ๆนะเดี๋ยวรอคนแบบว่าน้อยหน่อยนึงเนาะเดี๋ยวเราค่อยไปแบบคนเยอะจริงวันนี้วันเสาร์นะคะ
จุดนี้จะเป็นจุดที่เป็นหัวพญานาคใหญ่เลย ตรงนี้คนเยอะ
สวัสดีค่ะ
เราขึ้นมาถึงเทิงๆแล้วเด้อค่ะเทิงๆก็จะแดดเลยจะเห็นว่ามีแดดนี่ล่ะสาเหตุที่ต้องใส่เสื้อแขนยาวใส่หมวกมาเด้อค่ะ
อีก100 เมตร ตอนนี้เฮาฮอดหน้าถ้ำแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวเฮาจับบัตรคิวได้คิวที่48 ตอนนี้ฮอดคิวที่30กว่าๆแล้ว แล้วเดี๋ยวระหว่างรอเฮาก็จะนั่งพักอยู่ตรงนี้แล้วก็เฮาจะมากินข้าวกันค่ะ มื้อเช้าบ่ได้กินข้าวเช้ามาเดี๋ยวเฮามากินข้าวกัน คือตื่นเต้นมากเลยจะได้เข้าไปในถ้ำแต่ว่าต้องท่าคิวเพราะว่าคนหลายจักหน่อย นี่มีไก่ย่างนะคะ แล้วก็หมูทอด ไก่ทอด ไข่ต้ม ข้าวเหนียว เดี๋ยวมากินข้าวกัน ก็ต้องเตรียมอาหารขึ้นมานะคะ
กินข้าวเสร็จถึงคิวพอดีค่ะ แถวอะจะยาวแรง จุดนี้จะเป็นจุดที่เราจะต้องเข้าถ้ำเพื่อจะไปถ่ายรูป ตรงนี้เป็นไฮไลท์เลยค่ะ เป็นไฮไลท์ที่ต้องถ่ายรูปเลย ต้องจับบัตรคิวเนาะ ลืมบอกว่าตรงเนี้ยไกด์จับไว้ให้หมดเรียบร้อยแล้ว มื้อนี้คนหลายก็เป็นวันเสาร์ แต่ว่าแป๊บเดียวก็ฮอดคิวเราแล้ว เราต้องท่าแป๊บหนึ่งค่ะ เพื่อที่จะถ่ายรูป ต้องทำเวลานิดนึงเนาะ เพราะว่าเกรงใจคนที่เขาท่า
ข้างล่าง แม่
มา แล้วก็จุดนี้ค่ะทุกคนจะเป็นถ้ำไหว้ขอพรนะคะ เป็นลักษณะหัวพญานาคลำโตสิอยู่ในถ้ำนะคะ เขาบอกว่าให้เอากระเป๋าตังค์วางที่พานเด้อค่ะ แล้วขอท่านสิให้เราโชคดี ให้เงินเรา โมก็เฮ็ดตามอย่างไวเลย
ค่ะทุกคนตอนนี้ก็เดินลงมาแล้วนะคะ ถ้าโมเก็บจุดไหนไม่ครบก็ต้องขอโทษด้วยนะคะทุกคนเพราะว่าคนเยอะมากจริงๆ เหมือน ที่หัวพญานาคใหญ่อะ โมก็ไม่ได้ถ่ายวิดีโอมา แต่ว่าโมถ่ายรูปมาเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู ก็ตามนั้นแหละทุกคนประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราเดินลงแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างอีกทีนึงนะคะ ต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินลงพอสมควร ไปค่ะ ลงมาแล้วนะคะทุกคนทั้งหมด 2.4 กิโลนะคะ เดินขึ้นเขาลงเขาก็สภาพขาตอนนี้ก็ขาสั่นไม่มีแรงเลยค่ะทุกคนแต่ว่าเราลงมาถึงแล้วนะคะ คือสนุกกันมากๆเลยนะคะ แล้วก็ถามว่าเหนื่อยไหมตอนขึ้นเมื่อยนะแต่ว่าพอขึ้นไปฮอดตอนจะเขาทำอะรู้สึกบ่เมื่อยเพราะมันร่มเย็นแล้วเราก็ได้กินข้าวกินน้ำนั่งพักแล้วก็เข้าไปไหว้แล้วก็ถ่ายรูปต่างๆกับย่างๆออกมาอย่างที่ทุกคนเห็นที่โมถ่ายให้เบิ่งเนาะก็จะมีการย่างแบบไปตามจุดต่างๆที่เขาจัดไว้แต่ว่าโมรู้สึกว่าโมเมื่อยตอนที่โมลงมาเพราะว่ามันต้องใส่แห้งแบบว่าอย่างโตเจ้าของแล้วแบบถ้าเฮาลงผิดหรือว่าอหย่างไรเฮาสิเจ็บเข่าซึ่งตอนนี้ก็มีการเจ็บนิดหน่อยแล้วก็เจ็บเท้านิดหน่อยนะคะแต่ว่าเราเก่งมากนะเราขึ้นไปแล้วก็ลงมาได้โดยที่แบบว่าโดยปลอดภัยด้วยแล้วก็ความเหนื่อยก็เหนื่อยตอนแค่ตอนนี้แหละพักแป๊บเดียวก็หายนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะต้องขับรถกลับไปสารคามอีกนะคะก็การมาที่นี่รอบนี้ก็สนุกแล้วก็ดีมากๆเรามาขอพรนะคะถ้าพรเราแบบว่าสำเร็จโน่นนี่นั่นนะเนาะเราก็จะกลับมาอีกนะคะ ใครที่อยากมาก็ต้องจองคิวนะคะ รอบนี้โมมากับ Everyday Travel เหมือนเดิมนะคะก็ติดต่อที่จริงไกด์ก็มีหลายท่านนะคะ ก็ติดต่อลองหาติดต่อดูได้นะคะ แม่เก่งมาก เธอเก่งมากเลย เป็นยังไงบ้าง ความรู้สึกตอนลง
โอ้ยขาลอย
ขาลอย ขาลอยก็คือขาบ่มีแห้งเด้อค่ะทุกคน
ขาลอยเบิด
อะไรเดี๋ยวขยะเราก็ต้องเอาลงมาทิ้งข้างล่างนะคะ เขาจะมีจุดทิ้งให้
พักแป๊บก็จะหายเหนื่อย
เดี๋ยวเราต้องขอตัวไปแล้วนะคะ เราจะกลับกันแล้ว
ดูหน้า ร้อนมาก
หน้าอิ่มบุญ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย